ตับพี่น้อง ไปเลยค่ะ ศอกเจ้าถือข้างข่อย
อืมเห็นบ่
ตับย่อนตัวน่ะ
อืม อืม
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
อืม
แล้วเวียกในสวนแล้วก็ เกือบเที่ยงกูมื้อพี่น้องจ้า เนื้อสดค่ะ พู้นน่ะ ไปพี่น้องเอ้ย